เอาละครับสำหรับการใช้งานนะครับ คืออันนี้ถือว่าตั้งเวลาแล้วนะครับ ตัวอย่างการตั้งเวลาของตัวนี้นะครับก็คือ ยี่สิบสอง นาทีนะครับ ยกละ ยี่สิบสอง นาที อันนี้อันนี้ผมตั้งไว้แล้ว เดี๋ยวจะ สาธิตการตั้งเวลานะฮะ แยกออกไปอีกต่างหากนะแต่อันนี้เราจะพูดถึงการใช้งานเลยนะครับ เมื่อเราเสียบไฟเรียบร้อยนะครับ ไฟเข้าเรียบร้อยก็จะปรากฏหน้าจอแบบนี้นะฮะถ้าล่าสุดเราใช้โปรแกรมสามโปรแกรมในการจับเวลาอยู่แล้ว ล่าสุดมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ เดี๋ยวผมจะลองปิดไฟให้ดูนะครับ ถ้าเราปิดไฟไปนะฮะสมมุติว่าเราเลิกใช้งานไปนะอันนี้เราเสียบไว้เรียบร้อยนะฮะเสียบกระดิ่งเสียบอะแดปเตอร์ไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ย ออพอจะทำการชนไก่ทำการ ใช้งานครั้งต่อไปเราก็เปิดสวิตช์ โลโก้ก็จะขึ้นมานะครับ aswA แป๊บหนึ่งนะฮะโลโก้แป๊บหนึ่งแล้วก็จะ เป็นเวลาที่เราตั้งไว้ล่าสุดนะฮะ สำหรับสังเวียนนี้นะครับยี่สิบสองนาทีนะฮะอันนี้ผมตั้งไว้แล้ว แล้วก็มีการตั้งต้นยกไว้ด้วยคือตอนสตาร์ทก็ให้ดังด้วย แล้วก็อันซ้อมห้านาทียกแรกผมก็ตั้งไว้ด้วย และที่แน่นอนก็คือตอนจบ ก็ตั้งไว้ด้วยนะฮะก็จะตั้งไว้อยู่สามจุดนะครับ การใช้งานนะครับ จะใช้งานที่รีโมทก็คือกดสตาร์ทได้เลยนะครับ อ พอกดสตาร์ทนะอันนี้ ดี เอ็น นี่ก็คือถือเป็นปุ่มสตาร์ท พอสตาร์ท นะผมตั้งไว้ว่าให้ดังตอนเริ่มต้นด้วยหนึ่งวินาทีมันก็จะดังแล้วก็นาฬิกาก็ เดินไปนะครับเดินถอยหลังไปเรื่อยๆนะอันนี้ก็จะเป็นเป็นเป็นการใช้งานปกติ ถ้าจบยก มันก็จะเป็นศูนย์ศูนย์ใช่ไหมถึงศูนย์ศูนย์ถอยไปถึงศูนย์ศูนย์แล้วก็ หน้าจอก็จะกลับมาเป็นยี่สิบสองใหม่เพื่อที่จะให้เริ่มยกต่อไปอัตโนมัติเลย และเราก็แค่กดปุ่ม ดี เอ็น อีกครั้งหนึ่งเท่านั้นเอง อ่าเดี๋ยวเราจะรอรอให้ครบยกเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวจะดูกันว่า อพอจบยกแล้วจะเป็นยังไงนะครับ และเนื่องจาก การตั้งเวลาครั้งนี้เนี่ยผมตั้งอันซ้อมไว้ที่ห้านาทียกแรกนะครับอันนี้เป็นยกแรกเพราะฉะนั้นเมื่อเวลาผ่านไปห้านาทีจะมีเสียงกระดิ่งดัง ห้านาทีก็คือ นาฬิกาจะแสดง สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นะครับกระดิ่งจะดัง นะดังตามที่เราตั้งไว้ว่าจะกี่วินาทีก็แล้วแต่ อย่างผมตั้งไว้ หนึ่งวินะฮะ จะดูว่า กระดิ่งจะดังไหม อ่าแล้วก็กระดิ่งก็คือจะดัง อันซ้อมนะครับ ตั้งอันซ้อมไว้ ห้า นาที กระดิ่งจะดังเมื่อเวลาผ่านไป ห้า นาทีนะครับ ก็คือเวลาแสดง สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ กระดิ่งก็จะดัง ก็ดังแล้วแต่ว่าเราตั้งไว้ สอง วิ หนึ่ง วิอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่นะครับ แล้วเวลาก็จะเดินต่อไป นะ เมื่อสักครู่นี้ดังไปแล้ว สอง จุดนะครับ ก็คือตอนเริ่ม นะ เริ่มที่สตาร์ทเลย สตาร์ทก็ กำหนดให้ดังได้ หรือไม่ดังก็ได้นะครับ แล้วแต่ แล้วเมื่อเวลาผ่านไป ห้า นาที อ่า เราก็จะให้ดังที่ยกแรก ยกแรกเท่านั้นนะฮะ พอยกถัดไปเนี่ย ก็จะไม่ได้ดังตรง ห้า นาที แต่จะดังตอนต้นยกนะ ตอนสตาร์ทกับตอนจบแค่นั้น เดี๋ยวจะไปดูรายละเอียดกันอีกทีหนึ่ง เวลาที่ เอ่อ เมื่อถึงเวลานะครับ ตอนจบ เราไม่จำเป็นจะต้องไปกด Escape เราก็กดเมื่อหน้าจอมาถึง ยี่สิบสอง เราก็กด ดี เอ็น ต่อได้เลย อันนั้นก็จะแสดงว่าเป็นยกที่สอง ยกที่สาม ยกถัดไป แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราไปกด Escape กด อี เอส ซี นะครับ กดปุ่มนี้นะครับ เมื่อไหร่ที่เรา กดปุ่มนี้เมื่อไหร่ ก็แสดงว่าจะบอกมันว่ายกต่อไปเนี่ยจะเป็นยกแรก เพราะฉะนั้นเมื่อเรากด ดี เอ็น Start ไป เมื่อผ่านไป ห้า นาที อันซ้อมก็จะดังนะ ถ้าเราตั้งอันซ้อมไว้นะครับ แต่ถ้าเป็นยกทั่วไป ยกสอง ยกสาม ยกที่ไม่ใช่ยกแรกเนี่ย เราไม่ได้มากด อี เอส ซี อยู่แล้ว เราก็กด ดี เอ็น เลย เพราะว่าหน้าจอมันจะขึ้น ยี่สิบสอง เลย อ่า อย่างนี้เราก็ ยกต่อไปเนี่ยยังไงมันก็ไม่ดังอยู่แล้ว อ่า ตรง ตรงอันซ้อม ห้า นาทีก็จะไม่ดัง นะ เดี๋ยวเราจะให้เวลาผ่านไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง ศูนย์ ศูนย์ แล้วเดี๋ยวดูกันว่าหน้าจอจะแสดงยังไงนะครับ